ถั่วสี่ชนิดนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ควรกินเยอะและกินบ่อยๆ ถั่วนั้นก็คือมะม่วงหิมพานต์นั่นเองค่ะ น่าจะมีหลายคนตอบถูกใช่ไหมคะ เรามาฟังเหตุผลกันค่ะว่าทำไมเราถึงควรใส่ใจปริมาณที่ทาน เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าในถั่วมีไขมันดีที่เป็นประโยชน์สูงมาก แต่ในถั่วก็มีสารอาหารชนิดอื่น เช่นแป้งและไขมันอิ่มตัว ซึ่งถ้าทานมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ค่ะ โดยเฉพาะมะม่วงหิมพานต์ที่มีปริมาณแป้งและไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับถั่วชนิดอื่นๆ อย่างอัลมอนด์หรือพิสตาชิโอที่มีแป้งสูงแต่มีไขมันอิ่มตัวต่ำ หรือแมคคาเดเมียที่มีไขมันอิ่มตัวสูงแต่มีแป้งต่ำ ถึงแมคคาเดเมียจะมีไขมันอิ่มตัวสูง แต่ก็มีโอเมก้าเก้าสูงด้วย ซึ่งโอเมก้าเก้าจะช่วยลดระดับไขมันไม่ดีหรือ แอล ดี แอล และเพิ่มไขมันดีหรือ เอช ดี แอล พร้อมทั้งบำรุงหัวใจ ควบคุมน้ำตาลในเลือด และลดการอักเสบ ถึงแม้ถั่วเปลือกแข็งจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ประมาณหนึ่งกำมือต่อวันก็เพียงพอแล้ว อย่าลืมว่าทุกอย่างต้องอยู่ในความสมดุลนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ